กราบสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับ money PS นะครับผมนะ เราจะมาอัปเดตข่าวสารของแอป ไทยเดลี่ นะครับ เนื่องจากว่าแอป ไทยเดลี่ นี้นะครับได้การมีการอัปเดตอ่า ช่องทางในการถอนเงินมาใหม่นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมนะโอเคก็สำหรับใครที่ทำอยู่แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมว่ามันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวจะลองถอนดูว่าถอนได้ไหมนะครับผมแล้วก็ อ่าลองถอนดูว่ามันสามารถถอนได้ประมาณเท่าไหร่นะครับผมก็ทำการกดไปที่การแลกเงินนะครับผมนะ โอเคนะครับก็ ก็ตอนนั้นคือของช่องทางในการถอนเงินของโทรศัพท์ตรงนี้นะครับเขาเคยเอาเข้ามานะครับผมแต่ไม่มีของ True Money Wallet นะครับแต่ตอนนี้ของ True Money Wallet มาแล้วนะครับผมสำหรับใครที่กำลังอถอนเงินเข้า True Money Wallet หรือว่าอยากถอนเงินเข้าของ True Money Wallet ก็สามารถถอนได้ นะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องการถอนเงินเข้าของ พร้อมเพย์ไม่ได้นะครับใครที่มีปัญหาเรื่องการถอนเข้าเงินพร้อมเพย์ไม่ได้ก็มาถอนเข้าของอ่า True Money Wallet ได้นะครับผมนะถอนมาถอนเข้าของ True Money Wallet ได้นะครับอืม ซึ่งการถอนเงินเข้าของ True Money Wallet นี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมนะสิบ บาทนะครับสิบ บาทก็ยังมี True True Money Wallet อยู่นะครับห้าสิบ บาทโอเคห้าสิบ บาทยังมีอยู่นะครับ ห้าสิบ บาทยังมีอยู่หนึ่งร้อย บาทก็ยังมี True Money Wallet อยู่นะครับผมนะ ลองสองร้อยบาทสิสองร้อยบาทก็ยังมีอยู่นะครับผมนะยังมีอยู่ โอเคลองห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทไม่มีแล้วนะครับ ห้าร้อยบาทจะไม่มีของ True Money Wallet ละซึ่งตรงนี้มันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมนะ อ่าแล้วก็ หนึ่งพัน ก็น่าจะไม่มีครับนี่ หนึ่งพัน มีแค่ของ เอ เอส อย่างเดียวนะครับซึ่งมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมก็คือ มันมีแค่สิบ บาทถึงสองร้อยบาทตรงนี้ถ้า เราถอนไปครั้งหนึ่งแล้วคือถอนได้ครั้งเดียวเท่านั้นไม่สามารถถอนเป็นครั้งที่สองครั้งที่สามได้นะครับผมก็คือเราจะถอนเงินของ อ่าสิบ บาทถึงห้าร้อยบาทตรงนี้ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับผมไม่สามารถถอนเป็นครั้งที่สองครั้งที่สามได้นะครับผมนะ สิบ บาทหนึ่งครั้งห้าสิบ บาทหนึ่งครั้งหนึ่งร้อยบาทหนึ่งครั้งสองร้อยบาทหนึ่งครั้งห้าร้อยบาทหนึ่งครั้งเท่านั้นแต่ถ้าเราจะอย่าถอนได้เรื่อยๆคือถอนได้ถอนเงินได้แบบแบบไม่จำกัดนะครับผมก็คือต้อง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับ ต้อง หนึ่งพัน บาทตรงนี้เท่านั้นมันถึงจะไม่จำกัดนะครับซึ่งมันก็หานานใช่ไหม ก็มันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่ามันก็อย่าเอามาสำหรับใครที่อยากถอนเข้าของ True Money Wallet ก็โอเคถอนได้นะครับผมนะ เดี๋ยวจะลองถอนสักประมาณสองร้อยบาทดูนะครับว่ามันได้ไหมคือผมเคยถอนไปละผมเคยถอนของอ่าอ่าพร้อมเพย์นะครับ เคยถอนของพร้อมเพย์ไปละแต่ว่ายังไม่รู้ว่าของ True Money Wallet คือ อ่าที่เขาเข้ามาใหม่เนี่ยมันสามารถถอนได้ไหมเดี๋ยวจะลองถอนให้ดูสองร้อยบาทนะครับผมนะ โอเค ก็จะมีเบอร์ของผมอยู่ตรงนี้นะครับ ผมว่าเบอร์ของผมก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเบอร์ของเราก็จะเป็นเบอร์อ่าที่เราใช้อ่า อ่าคือผมได้ทำการผูกเบอร์ของพร้อมเพย์นะครับ แล้วก็เบอร์นี้ผมเป็นเบอร์ผูกพร้อมเพย์แล้วก็ของอ่า True Money Wallet เลยนะครับผมนะ แล้วก็ใครที่จะเปลี่ยนเบอร์ก็สามารถไปเปลี่ยนได้ไปตรงที่ตั้งค่านะครับผมนะไปตรงที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็ไปดูวิธีในการที่ผมเปลี่ยนเบอร์ได้ ผมทำคลิป ผมทำคลิปเอาไว้ละ ก็ให้ทุกคนไปดูได้นะครับ วิธีในการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะครับผมนะ เปลี่ยนเบอร์อ่า เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์หรือว่าเปลี่ยนเบอร์พร้อมเพย์ประมาณนี้ก็วิธีในการเปลี่ยนเบอร์ก็เหมือนเหมือนกันเลยนะครับผมนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะลองมาทำกันถอนดูนะครับ ก็ถอนไปที่ สองร้อย กดไปที่ยืนยันการแลกรับนะครับผมนะ แล้วก็กดไปที่ยืนยันอีกครั้งนะครับ โอเคเขาบอกว่าวงเงินนี้คุณได้ทำการถอนไปแล้วกรุณาเลือกอ่าวงเงินอื่นก็คือ ถอนไม่ได้นะครับผมอะผมเคยถอนของพร้อมเพย์นะครับ แต่ไม่เคยถอนของ True Money Wallet ก็คือถ้าเราเคยถอน เมนูไหนก็ตาม คือไม่สามารถถอน อ่าได้ทุกเมนูเลยนะครับ ก็ ตรงนี้ สิบ บาทถึง ห้าร้อย บาทตรงนี้ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นก็ไม่สามารถถอนได้ ถ้าผมจะถอนก็ต้องถอนไปที่ หนึ่งพัน บาทนี้เท่านั้นถึงจะจึงจะสามารถถอนได้ก็ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะก็วันนี้ก็มาอัปเดตประมาณแค่นี้แล้วกันนะครับผมว่าของแอปอ่าไทยเดลี่เขาได้เอาช่องทางในการถอนเงินเข้ามาใหม่ก็คือ True Money Wallet นะครับผมโอเคนะครับ ก็ถึงว่าจะถอนไม่ได้หลายครั้งแต่ว่าก็ยังถอนได้อ่าครั้งเดียวก็ถือว่ายังถอนนะครับผมนะแต่ไม่รู้ว่ามันเข้าไวหรือว่าเข้าช้านะครับ อันนี้คือยังไม่สามารถทำการถอนให้ทุกคนดูได้นะครับ เพราะว่าถอน หนึ่งพัน บาทมันก็ไม่มีของ True Money Wallet ให้มามาให้ด้วยนะครับผมก็ไม่สามารถทำให้ทุกคนดูได้นะครับผมนะ โอเค วันนี้ก็มาประมาณแค่นี้แล้วกันนะครับ มันอัปเดตข่าวสารของแอป ไทยเดลี่ ว่ามีช่องทางในการถอนเงินเข้า True Money Wallet มาแล้วนะครับผม โอเคเนาะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามแล้วข้อมูลข่าวสารใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับผม บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับ